สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกุมท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกหากท่านเกิดในลัคนากุมท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ ชาวราศีกุมทุกท่านคะในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างมารับฟังกันเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะเรามาเริ่มที่การงานของชาวราศีกุมก่อนนะคะในช่วงนี้นับว่าเป็นช่วงที่ดีของชาวราศีกุมค่ะเป็นช่วงที่ท่านจะมีโชคมีรอยยิ้มอีกครั้งหนึ่ง มีความสุขกับการทำงานไม่ถึงขั้นต้องนั่งเครียดนั่งเบื่อนั่งเซ็งไม่ถึงขั้นต้องอยากจะลาออกจากงานเหมือนช่วงที่ผ่านมาการงานในช่วงนี้ถือว่าราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้นการติดต่อต่างๆก็ถือว่ามีความคืบหน้าและสามารถคาดหวังได้นะคะ ที่สำคัญท่านจะได้ลงมือทำในสิ่งที่ท่านอยากจะทำมานานอยากจะทำงานชิ้นไหนท่านก็มีโอกาสที่จะได้ลงมือทำค่ะช่วงนี้การงานดีขึ้นและสามารถคาดหวังได้แต่ก็ต้องเหนื่อยนะคะยังคงเหน็ดเหนื่อยเรียกได้ว่าเหนื่อยกายเหนื่อยใจฟังแล้วก็อย่าเพิ่งเซ็งนะคะเพราะงานของท่านเพิ่มมากขึ้นโดยที่ท่านคาดไม่ถึงนั่นเองค่ะช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาผลักดัน ผลักดันสนับสนุนและให้โอกาสผลงานของท่านเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ท่านจะได้รับมอบหมายให้ทำงานหรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านอยากทำช่วงนี้งานเยอะมากจะมีงานที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้ทำเข้ามาด้วย มีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญงานด่วนที่เข้ามาในช่วงนี้ก็จะมีการกำหนดเวลาในการทำที่ชัดเจนเรียกได้ว่าท่านไม่สามารถต่อรองได้เลยนั่นเองค่ะช่วงนี้ชาวราศีกุมท่านไหวพริบและไอเดียดีนะคะ งานยุ่งงานเยอะแต่ผลงานออกมาเป็นที่น่าพอใจคนจะพูดถึงและชื่นชมท่าน สิ่งที่สำคัญเป็นช่วงที่คนนึกถึงจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านท่านจะโดนคนรอบข้างหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานเรียกใช้งานบ่อยหรือใช้ให้ทำนั่นทำนี่บ่อยกว่าช่วงที่ผ่านมามีดวงได้รับผิดชอบงานใหม่ๆซึ่งเป็นงานที่ท่านไม่ได้รับผิดชอบเป็นประจำเพราะว่าช่วงระยะเวลานี้นะคะ งานของท่านเพิ่มขึ้นเกิดจากการทำงานเก่งค่ะ ช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบข้างนิยมชมชอบ งานเยอะแค่ไหนยังอยู่ในช่วงที่ท่านรับไหวนะคะ งานยังไม่เกินความสามารถของท่านแน่นอน ที่สำคัญช่วงนี้ความคิดของท่านลื่นไหลไอเดียดี ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ หากติดขัดมีปัญหา เมื่อใดก็ตามที่ท่านเอ่ยปากมักจะสำเร็จ ท่านใดที่กำลัง เจรจาต่อรองผลประโยชน์ต่างๆ โอกาสสูงมากนะคะที่ท่านจะทำสำเร็จ บางท่านก็กำลังดำเนินการด้านเอกสารที่ดินอสังหาบ้านรถ ถือว่าราบรื่นค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคอยู่บ้าง แต่ก็มักจะเป็นปัญหาหรือว่าอุปสรรคที่แก้ไขได้ง่าย ช่วงนี้ท่านจะได้ติดต่อพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตานะคะ และคนที่เกี่ยวข้องกับท่าน มักจะทำให้ท่านหงุดหงิดอึดอัดลำบากใจค่ะ ยังไงก็ขอให้ท่านมีสติและมีสมาธิในการทำงานให้มากๆนะคะ และให้ท่านควบคุมอารมณ์ให้ดีๆ เพราะช่วงนี้ท่านปากไวหัวร้อนพร้อมที่จะปะทะ คือพูดได้ง่ายฟิวขาดได้ง่ายมาก ฉะนั้นขอให้ท่านคิดก่อนที่จะพูด ต้องควบคุมอารมณ์ของตัวท่านให้ได้นะคะ ห้ามทะเลาะกับคนรอบข้างโดยเด็ดขาด ช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านทำดีแล้วจะได้รับสิ่งดีๆ ตอบแทนในทันที แต่หากทำอะไรโดยขาดสติ ไม่รู้จักยับยั้งอารมณ์ท่านจะเดือดร้อนมากๆ ถึงขั้นวุ่นวายเสียงานเสียการเสียทรัพย์สินเงินทอง เสียอนาคตไปเลยก็มีค่ะ ฉะนั้นในช่วงนี้ไม่ว่าท่านกำลังจะทำอะไรอยู่ก็ตาม ขอให้ท่านเต็มที่กับสิ่งที่ทำ เพราะว่าท่านจะทำสำเร็จมีข่าวดี จะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นนะคะ งานบางงานท่านจะทำสำเร็จ งานหนักใช้ความคิดเยอะ แต่สิ่งที่ได้ถือว่าคุ้มค่ามาก หากท่านได้ รับ หากท่านรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำ ช่วงนี้ท่านเหนื่อยสองเท่า มีดวงได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำด้วยนะคะ มาที่การเงินของชาวราศีกุมกันบ้างค่ะ ช่วงนี้ท่านมีข่าวดีๆด้านการเงิน มีดวงได้เงินพิเศษหรือว่าเงินบางอย่างไม่คิดว่าจะได้กลับได้มา และมีคนช่วยเหลือ support หนุนหลังด้านการเงิน มีคนออกทุนให้ และหากติดขัดมีปัญหาด้านการเงิน ถ้าท่านเอ่ยปากขอความช่วยเหลือก็มักจะสำเร็จนะคะ ช่วงนี้ปากมีเสน่ห์นะคะ ชาวราศีกุม ท่านจะมีโชคจากการเจรจาต่อรอง ฉะนั้นหากท่านตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตาม ขอให้ท่านเร่งดำเนินการนะคะ และทำให้เต็มที่ เพราะท่านจะทำสำเร็จมีข่าวดีเกิดขึ้น ช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้เงินพิเศษจากบางสิ่งบางอย่าง บางท่านได้มาแบบง่ายๆไม่ต้องออกแรงเยอะ แต่บางท่านจะเหนื่อยก่อนจึงจะได้เงินมาต้องใช้ความพยายามพอสมควร จึงจะได้เงินนั้นมา เพราะว่าการได้เงินของแต่ละท่านจะขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านเป็นหลัก แต่สำหรับบางท่านมีรายรับเพียงช่องทางเดียว ไม่มีรายรับพิเศษใดๆเข้ามาเลย ก็อย่าได้วิตกกังวลใจไปเลยนะคะ ท่านมีเงินใช้จ่ายในส่วนที่ท่านจำเป็นต้องจ่าย การเงินถึงแม้ว่าจะเป็นเงินหมุนก็จริงค่ะ แต่ท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้น จัดการกับภาระหนี้สินต่างๆที่ท่านมีอยู่ได้ดี ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะ และมีทางแก้ทางออกทุกครั้งหากติดขัดมีปัญหา ส่วนทางด้านภาระค่าใช้จ่ายของท่านในช่วงนี้ มักจะเกี่ยวพันกับเรื่องราวภายในบ้านค่ะ และมักจะมีรายจ่ายแบบปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นหลายครั้ง รายจ่ายบางอย่างท่านไม่คิดว่าจะได้จ่ายกลับได้จ่ายนะคะ ไม่คิดว่าจะได้ซื้อกลับได้ซื้อ จะมีเหตุให้ท่านเสียเงินไปกับรถและบ้านนะคะ ในช่วงนี้ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง เช่น มีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านค่ะ หล่นแตก ชำรุดพังเสียหายต้องซ่อม หรือต้องซื้อชิ้นใหม่มาทดแทน ระวังรถเสียหรือจอดดูดีๆ จอดอยู่ดีๆก็มีรอยขีดข่วนหรือว่าโดนเฉี่ยวชน ท่านใดที่มีรถหมั่นตรวจเช็คสภาพรถก่อนออกเดินทางบ้างก็จะดี หรือไม่ก็ตรวจเช็คว่าพรบของท่านประกันของท่านขาดหรือยัง ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางเพิ่มขึ้น เป็นช่วงที่ท่านจะได้เข้าร่วมพิธีกรรมอันเป็นสิริมงคลต่อชีวิต ท่านจะได้ไปในที่ที่สวยงามสงบร่มเย็น โดยภาพรวมการเงินอยู่ในช่วงที่มีกินมีใช้ แต่อย่าลืมในสิ่งที่เตือนนะคะ ขอให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลา อย่าใจร้อนวู่วามเด็ดขาด ถามว่าท่านสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้หรือไม่ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะคะ แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะ มาที่ความรักของท่านกันบ้างค่ะ คนโสดมีเสน่ห์และเนื้อหอม ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะปิดกั้นตัวเองหรือว่าเปิดใจต้องการคนพูดคุยคลายเหงา เพราะหากท่านเปิดใจก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามา หากท่านมีคนคุยอยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่มีความสุข ไม่ค่อยมีเรื่องงอนกัน ไม่ค่อยจะเข้าใจผิดกัน แต่หากมีคนใหม่ๆเข้ามาให้ท่านเช็คดูประวัติของเขาให้ดีๆนะคะ ระวังจะเป็นคนที่โสดไม่จริงนั่นเองค่ะ ส่วนท่านใดที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้ชีวิตคู่ราบรื่น ไม่ค่อยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง มีงอนกันบ้าง แต่ไม่พูดไม่เข้าหูกันบ้าง แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาของชีวิตคู่ จะไม่ถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งกันรุนแรงนะคะ ช่วงนี้ท่านและคู่ครองไม่ค่อยได้พูดคุยกันมากนัก เนื่องจากว่าต่างคนต่างก็ยุ่งด้วยกันทั้งคู่นั่นเองค่ะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้าง ช่วงนี้ดูแลสุขภาพของท่านให้ดีๆนะคะ เพราะท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบาย มักมีอาการปวดเมื่อยตามส่วนต่างๆของร่างกาย ระวังโรคประจำตัวต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกลับมากำเริบ ฉะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้ที่ทำงานหนักพักผ่อนน้อยนั่นเองค่ะ ค่ะขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข กราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามขอให้ทุกท่านนั้น หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง สวัสดีค่ะ